สวัสดีครับนักศึกษาที่รักทุกท่านนะครับ สำหรับสถานการณ์ในปัจจุบันตอนนี้นะครับ ก็ด้วยการแพร่ระบาดของไวรัสนะครับ โควิด 2019 นะครับ ก็ เราก็จำเป็นนะครับต้องปรับตัวนะครับกับการเรียนการสอนนะครับ เครื่องมือที่เราจะนำมาใช้ในการเรียนการสอนแบบ ไลฟ์สดนะครับออนไลน์นะครับ เครื่องมือตัวแรกนะครับในวันนี้ที่จะแนะนำให้รู้จักนะครับเพื่อใช้ในการเรียนการสอนในช่วงนี้นะครับ ก็คือ Microsoft Teams นะครับ สำหรับ Microsoft Teams นั้นอยู่ในเป็นแอปพลิเคชันที่อยู่ในตระกูลเดียวกันกับ Office.com นะครับ ซึ่งถ้านักศึกษาเข้าใช้ Microsoft Teams นักศึกษาก็จะสามารถใช้ Office.com แบบออนไลน์ได้นะครับ เรามาเริ่มต้นนะครับ สำหรับ Microsoft Teams นะครับเราก็จะเริ่มต้นจากเข้าใช้ โดยเข้าผ่านเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์ชื่อว่านะครับ team.microsoft นะครับ .com นะครับ ซึ่งลิงก์ตัวนี้ จะมี ไว้ให้นะครับที่ด้านล่างของวิดีโอคลิปนี้นะครับ นักศึกษาสามารถ Copy แล้วก็ไปวางไว้ในเว็บเบราว์เซอร์นะครับได้เลยนะครับ เมื่อเข้าไปที่ team.microsoft.com แล้วนะครับ เราก็จะพบหน้า Sign in ตัวนี้นะครับ username ของนักศึกษานะครับทุกท่านนะครับ ก็ทางมหาวิทยาลัยได้จัดการไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็คือ แบบเดียวกันกับของมหาวิทยาลัยนะครับ แต่ต่างจาก ที่เรามีอยู่เดิมนิดนึงนะครับ ของเดิมเรามี S ใช่ไหมครับ S แล้วตามด้วยรหัสนักศึกษา นะครับ รหัสนักศึกษา เช่นตัวอย่างนะครับ 603541 นะครับ แล้วก็ 00 ตึ๊ดๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ก็แล้วแต่ว่านักศึกษารหัสอะไรนะครับ หรือ เป็นเลขอื่นๆนะครับ ก็ 10 หลักนะครับ ตามด้วย at นะครับ จะต่างจากของเดิมนิดนึงตรงที่จะมีคำว่า live นะครับ live.sau นะครับ live.sau.ac นะครับ .sau.ac.th นะครับ นี่สังเกตนะครับว่าจะต่างจากของเดิมนะครับ ส่วน password นะครับ ส่วน password ก็จะเป็น S ตัวใหญ่นะครับ S ตัวใหญ่นะครับ S สิงคโปร์ตัวใหญ่ แล้วก็ at sign นะครับ at sign ตามด้วย at sign แล้วก็ u ตัวเล็กนะครับ S ตัวใหญ่ A at sign นะครับ แล้วก็ u และตามด้วยเลขที่บัตรประชาชนนะครับ ตามด้วยเลขที่บัตรประชาชนนะครับ ไม่เหมือนของเดิมนะครับของเดิมเราใช้แค่เลขบัตรประชาชนเข้าได้เลยตอนนี้ต้องมี S ตัวใหญ่ A แล้วก็ U นะครับ เราก็ทดลองนะครับ อันนี้ของอาจารย์ก็จะเป็น ครับ live นะครับ sau.ac.th นะครับ ครับ เมื่อเข้าสำเร็จแล้วนะครับครั้งแรกระบบนะฮะจะบอกว่าให้นักศึกษาต้อง เปลี่ยนนะครับรหัส password นะครับเปลี่ยนครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกระบบจะบังคับนะครับ ครั้งแรกในการเข้าใช้งาน นะครับ ระบบจะ บังคับให้นะครับ ต้องเปลี่ยนนะครับ ต้องเปลี่ยน password นะครับ โอเคนักศึกษาก็เปลี่ยนนะครับตามอัธยาศัยนะครับคราวนี้เมื่อเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เนื่องจาก Account ของนักศึกษาจะไม่เห็นหน้าพวกนี้นะครับจะเห็นตัวนี้นะครับ จะเห็นหน้านี้นะครับ Join or Create Team นะครับหรือเข้าร่วมนะครับเข้าร่วม นะครับอาจารย์แต่ละรายวิชาจะ ให้เลขที่หรือรหัสนะครับในการเข้าร่วมชั้นเรียนนะครับในการเข้าร่วมชั้นเรียนให้กับนักศึกษา เช่นนะครับ เช่น 1 2 3 4 นะครับก็นักศึกษาก็สามารถเอามากรอกไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ x y z อะไรตรงเนี้ยนะครับก็กรอกตรงนี้แล้วก็ join team นะครับพอ join เสร็จเรียบร้อยเนี่ย นักศึกษาก็จะเข้าไปในชั้นเรียนของแต่ละรายวิชา นะครับโดยอัตโนมัตินะครับก็จะเริ่มคุยกันได้เลยนะครับส่วนวิธีการอื่นๆนะครับในการเรียนการสอนอื่นๆนะรายละเอียดจะได้ทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ